อ่ะสวัสดีครับผมมาลองเสียงนะครับ YBA นะครับผมข้างบนตัวเป็นตัว CD นะครับข้างล่างเป็นตัว Integrate นะฮะ CD เป็นรุ่น Heritage นะครับ CD หนึ่งร้อย แล้วก็เป็น Heritage A หนึ่งร้อย นะครับผมนี่นะฮะสภาพสวยนะครับ ไม่มีตำหนิเลยนะครับ
日落天
นี่นะฮะ
际，
ลำโพงที่ใช้ลองเป็น เอ ซี จี Monitor แอล
更 初起，
ที ดี คู่นี้นะครับผม เสียงดีมากๆนะครับอ่ะขออนุญาตฝากร้านนิดนึงครับ
一红
ไลน์ Facebook นะช่องทางการติดต่อครับร้านเปิด เก้าโมงครึ่งปิดห้าโมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์นะครับผม
不停，
นี่นะฮะอาจจะมาดูลูกเล่นนะฮะ
花间
อันนี้ก็จะเป็นอ่า volume นะฮะลดเสียงเพิ่มเสียงนะเนี่ยนะฮะ
人依稀，
ใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็
谁知明时。
อันนี้ก็ next เพลงนะครับผมเนี่ยนะฮะ ใช้งานได้หมดนะครับ ผมนี้ source selector นะครับผม ตอนนี้ต่อช่อง CD นะครับผม เนี่ยนะฮะ เนี่ยนะฮะ เป็น step นะฮะ เนี่ยนะฮะ เนี่ยนะฮะเป็น step อ่า อันนี้ก็จะเป็นรีโมทของเขานะครับ รีโมทก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ต้องกดคำว่า amp นะฮะ ถึงจะคุม อ่า อ่า ตัว integrate นะฮะ ถ้ากด CD ก็จะคุมพวก CD นะฮะ นะฮะ กด CD ก็ก็จะคุม CD นี่นะฮะ จะคุม CD นะฮะ ถ้าเกิดเป็น amp ก็คุม amp นะฮะ นะฮะลดเสียงเพิ่มเสียง ใช้งานได้ปกตินะครับ เนี่ยนะฮะ อ่า mute เสียงนะครับ ใช้งานได้หมดนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ อ่า มี เอ็กซ์ แอล อาร์ ด้วย เดี๋ยวผมมาลองคลิปหน้านะครับผมนะฮะ ทุก Input ลองหมดแล้วใช้งานได้ปกตินะครับ อ่า โอเคครับผม สวยมากๆ เสียงดีมากๆครับ ขอบคุณครับ